สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคณะทัวร์จากประเทศโคเรียนะคะ มาเยี่ยมชมฟาร์ม NC ณรงค์ชัยฟาร์มวันนี้นะคะ ทางนักท่องเที่ยวนะคะ ตอนนี้กำลังให้อาหารวัวค่ะ ก็คือใบกระถินนะคะ เป็นอาหารของน้องวัวค่ะ เขากำลังฮือฮากันเลยค่ะคุณผู้ชม ฉันดูฝั่งนู้นได้นะคะ น้องวัวเราก็แบบ ร่วมมือร่วมใจกันสุดๆ เป็นดารงดารา <laughs> ใกล้ชิดสุดๆ น้องวัวก็เป็นกันเองนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะพาไปทัวร์ชมฟาร์มของเรานะคะ ไปกันเลยค่ะ เราอยู่ที่ข้อปฏิบัติการที่สองนะคะ เรามาดูวัวแบบ วัวสาวอายุ สิบถึงสิบสาม เดือนนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเรากำลังแบบอธิบายเกี่ยวกับอาหาร ที เอ็ม อาร์ และอาหารข้นของทางฟาร์มนะคะ นี่เขากำลังกรอกอาหารพอดีเลยค่ะ เป๊ะเวอร์ วัวหนุ่มเนื้อนุ่มอายุ สิบถึงสิบสาม เดือน ตอนนี้นะคะเราก็พาทัวร์ทั้งฟาร์มแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มานั่งพักกันนะคะ เรามีการ test เนื้อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆ คือเนื้อจากพัทยาบีฟของเรานะคะ คุณผู้ชม ตอนนี้ก็เขากำลัง กินอย่างอร็ดอร่อยนะคะ รับประทานอย่างอร็ดอร่อยนะคะคุณผู้ชม นี่เนื้อของพัทยาบีฟนะคะ เนื้อจากฟาร์มเราเองค่ะ
ค่ะดีใจมากๆเลยนะคะที่ ทีมงานเกาหลีนะคะมาเยี่ยมชมฟาร์มของเรานะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับเป็นอย่างยิ่งค่ะแล้วก็มีการ ย่างเนื้อพัทยาบีฟของเรานะคะให้ชิมและให้ทานกันด้วยนะคะว่าเนื้อฟาร์มเราเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไงนะคะเขาก็มาศึกษาดูงานเรื่องอาหารเรื่องการจัดการฟาร์มนะคะเพื่อนำไปปรับใช้แลกเปลี่ยนความรู้ทั้งทางเกาหลีและทางประเทศไทยของเรานะคะเราก็ยินดีมากๆที่ได้เป็นตัวแทนนี้ให้กับประเทศชาตินะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ปอ